เตถะสมาคตากะถังเวสสันตโรราชาปุเตทาสิวะเนวะสังทาสังทาสินจะโสทัชชาอัสสังจัสสะตลีละขังหทิตันจะกุชลังทัชชากะถังโสทัชชาทาละเก ยะพันเลไลล่องลบเสียงจักจันพันเลไลร้องละเรื่อยฟังนี้ก็ ฉ่ำเฉยชื่นอุราลมแล้วทอดพระเนตรแนวสิขรพนมลำเงาเนินชะง่อนชะโงกตูเกินและท่าถ้ำทุกหนแห่งตำแหน่งน้ำละหารทานเสด็จประทับร้อนแรมสำราญในลาวเทียนแล้วขี้คายขยายพยุหะเคลื่อนไปตามมรรคากำหนดได้หลายที่วาในราตรีพระวงศ์องค์อิสราธิเบศเวสสันดรทรงพระสโมสร สารพิรมด้วย องค์เอกอัครอดุมอดุลดวงกษัตริย์มัทราชบุตรี บำเพ็ญพระเนกขัมมบารมีมหาภริยาปุตตทานสถิตยังศิวาสมสถานประเทศที่ใด เสกษัตริย์ก็ยกพยุหะแสนยาพระรานิกรไปถึงกระทั่งตังประเทสังยังประเทศที่นั้นแล กัสเสตังมุขมาภาจิเหมังวัตต มัคคินานิขังวชาตรูปัสสะอุกามุขังปหังสิชาลิสะสติโสเอโกเอกาชาตรูปมะ ยาเยวะอิเมทิสันติภารกาติ กาตุนุตวังภารทวัฏฐะ มนุปตโตกุหิงคัจฉสิพามนะเทวทินาวินเตนะสัญชยะอัจฉาปนะเยนะสัมมายาเยอาละนีลิวะโสเอทาสิวะเนวะสังโย ยาจตังตติอาสิสวันตีนังวสามาโคกิงโสทัชชาปิตามหา ฐานะมัสสะปสังสามะนะจะมินทามะปุตตกากะขังนุหัตถยังอาสิ มนัสสะตัสมาทิฏฐามะอาลกา มาสัมเมวังอวจุตถะ ไทหเตหะทะยังมะมะ จิตกายังวะเมกาโยอาสเนนะสุขังละเพมาสัมเมวังอวจุตถะพิโยโสกังชะเนทะ
ก้มกราบองค์พระพุทธา เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไล นำพาไป สู่ทางแห่งปัญญา วิมุตติธรรม เป็นสิ่งเลอล้ำค่า ธรรมะพระศาสดานำพาสู่พระนิพพาน สติระลึกรู้ สู่ดวงปัญญาญาณ พิจารณาสังขารบ่วงมารสลายคลายคลอน อันพุทธมหาเมตตา ลาคา ศาสดาท่านสอน